อยากให้นั่งคุยหรืออยากให้ยืนคุยฮะ มีโอกาสให้ ทุกคนต่อแถวแล้วมีเลย
ค่อนข้างเอกฉันท์เนาะยืนเนาะ
ยืนก็ได้ยืนก็ได้
โอเค
อะไรนะ
เอาเราไม่หล่อ โอ้โหวันนี้คนเยอะจริง
คนเยอะเลยครับผมก็ตอนแรกคือกำลังมาแล้วคุณก็บอกว่าวันนี้วันหยุดคนจะเยอะไหมโอ้โหพอมาเห็นแล้วตอนแรกผมขับรถผ่านตรงนี้ ผมเห็นแล้วคนเยอะมาก
สารภาพก่อนเลยมี ตอนแรกเลี้ยวมาผิด
เดี๋ยวพี่
ก็คือตอนแรกอะลงมาตรง parking 2เนี่ยแหละลงมาตรงนี้ปุ๊บ เมื่อกี้ยังคุยกันแซวอยู่เลยว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเปิดหน้าต่างลงไปแล้วเราตะโกนว่าแบบเฮ้ยอยู่นี่นะ แล้วพี่แกก็บอกว่า อย่าเลยดีกว่า มันน่าจะ
เดี๋ยวคนตกใจนะมาแบบเซอร์ไพรส์ดีกว่า
<coughs> อะไรอยู่ <laughs> แต่ว่ามารอกันนานไหม มีใครมั่นใจว่ามาเร็วสุดกี่โมง อยากรู้เฉยๆอยากรู้เฉยๆกี่โมง5 ทุ่ม5 ทุ่มเมื่อวาน4 ทุ่ม4 ทุ่มเมื่อวานพูดจริงเหรอ แล้วรอกันที่ไหนอะ ฮะ BTS อ๋อ MRT หรอมันมีให้รอตรงนี้ด้วยเหรอ จริงเหรอไม่ต้องวันนี้คนเยอะมากเลยนะ
มีคนเยอะมาก
คนเยอะแบบเกินคาดมากๆเลย
เกินคาดเลยผมตกใจเลยครับผมดีใจนะครับที่แบบได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้
แต่ว่าวันนี้เราได้บุญที่ว่ามันเป็นวันจักรีด้วยไงเป็นวันหยุดด้วย
ยังไง ใช่ใช่ใช่โอ้คนเยอะมาก
คือตอนแรกเราสองคนก็แอบคุยกันว่าแบบเฮ้ยแบบ พอมันเป็นวันหยุดแบบนี้คนอาจจะอยู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแบบอยู่กับครอบครัวหรือเปล่าเพราะมันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ที่จะมา ออกมาเที่ยวหรือออกมาทำนู่นทำนี่อ่ะ
เขาอยากมาเจอความหล่อของคุณเนี่ยเขาเลยมาเยอะขนาดนี้
หรือว่าเขาอยากมาเจอ
หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว
เขาอาจจะอยากมาเจอความหล่อของพี่ก็ได้ไม่อยากมาเจอผมหรอก
ช่วงนี้ผมหล่อสู้คุณไม่ได้เหรอผมเลื่อนไปในฟีดไหนก็เจอแต่คุณโผล่มาเต็มเลยนะ
ไอ้อันนั้น เราอะ ดูคอนเทนต์อะไรที่มันเกี่ยวผมเยอะเปล่ามันเลยขึ้นไปตรงนั้นอะ เพราะรู้ใช่ไหมพวก reel พวก TikTok อะไรพวกเนี้ยมันจะโชว์คอนเทนต์จากที่เราอยากดูอยู่แล้ว อยากดูก็ไม่บอกไปหาก็ได้
ผมไม่ต้องหาแล้วผมเห็นอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
เออเหรอแล้วไม่ไปกดในโทรศัพท์อ่ะ
ดูผิดกัน ดูขิงนะดูขิงนะ
คืออันนี้คือขิงเหรอ แต่ถ้าแบบขิงแบบระดับสุดอะเป็นไง
ไม่บอกดีกว่า ผมเขินเหมือนกันนะจริงๆแล้วที่ผมพิมพ์ในทวิตเตอร์ไงว่า แฟนคลับเขินผมว่าเขินเหมือนกันนะแบบตอนที่แฟนไซมีคนมาเล่นมุกอะไรนะขอนึกก่อน บอกว่าอะไรอ่ะให้ระดับความหล่อตัวเอง1 ถึง 4อะไรสักอย่าง
และให้ระดับความหล่อตัวเองเท่าไหร่
1 2 3อะไรนะ
ให้ระดับความหล่อตัวเองเท่าไหร่
โอ้ยผมไม่กล้าพูดเลยอ่ะแล้วทุกคนให้เท่าไหร่อ่ะ
100เมื่อกี้สเกลเต็ม4นะให้100เลยเหรอ โอ้เป็น100เลยเหรอพี่500ให้เป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่
ล้านเลยเหรอ ข้างหลังเห็นพวกเราไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ผมเดินแวะเข้าไปเลย
เห็นชัดๆนะ สวัสดีครับ
ไม่เห็นไหม
ผมตรงนี้เลยตรงนี้ดูแทบไม่เห็นข้างหน้าเลยเมื่อกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ช่วงงานนี้เก่งมากเลยอ่ะ ไม่เห็น คุณบอกแต่คนเยอะจนขนลุกเนี่ย
คนเยอะมากนะผมขนลุกเลย
อะไรอ่ะ ขอให้
ข้างหลังได้ยินไหมเนี่ยผมพูดข้างหลังได้ยินอยู่ใช่ปะ
ก่อน
เจอครับ
ครับ โอเคตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าเริ่มคำว่าเขินแฟนคลับเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ตรงกลางอ่ะขนลุกเลยอ่ะ
ทำตัวไม่ถูกเลยผมสั่น
ตอนแรกแบบกะจะแบบเข้าไปแล้วแบบ entertain นิดหน่อยแล้วแบบเฮ้ยเล่นมุกนิดๆหน่อยๆเข้าไปพูดไม่ออกเลย วันนี้หล่อมากเฮ้ยจริงเหรอ อันนี้คืออะไรให้ดูหน้าตัวเองว่าหล่อแค่ไหนหล่อเดี๋ยวนี้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ โหเดี๋ยวนี้มารับนะเปิดกล้องมาให้ดูแล้วก็บอกว่าอ่ะนี่เอามาให้ดูว่าหล่อแค่ไหน
ผมน่าจะเผลอกดปิดไมค์แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่น่าจะเผลอคนไป
ตื่นเต้นจนเผลอกดปิดไมค์คิดดู
เอาจริงๆทุกคนไม่ร้อนเลยเหรอวันเนี้ย
ร้อนไหมนะ จริงๆแล้ววันนี้ที่อากาศร้อนเพราะทุกคนโซฮอตไงฮะ
หรืออาจที่เหตุผลก็อาจจะเป็นคือทุกคนนั่งใกล้กันนี่คือความร้อนจากอีกคนหนึ่ง
อะไรนะ น้ำจ่าโอ้โหรู้สึก
อะไรจ๊ะ
อะไรนะ
อยากไปไหน ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ่ายรูปแล้ว
ให้มีปากกาไหม เอาแล้วใช่น้องนะขอหน่อย
น้องตาเหลืองมาก
อันนี้ ให้พิเศษเลยเพราะเห็นว่าเป็นชื่อเป็นเพื่อนอันนี้ให้พิเศษเลย ให้คนเดียวด้วย เอาไม่ได้เหรอ ขอโทษนะขอโทษ พูดแทนโทษของพี่เดือนให้ฟังหน่อยนะ มีใครได้ฟังเสียงโอวอนยัง
ยังขอได้ไหมแบบสดๆร้อนๆตรงนี้
มีใครได้ฟังเสียงโอวอนสองยัง ฟังแล้ว ฟังแล้วเป็นไงบ้าง ชอบมากเหรอบอกตรงๆเลยว่าไม่มั่นใจเลย กับตัวละคร
เสียง คือหล่อมาก
ไม่คือพอไม่ได้ยินเสียงตัวเองในเกมมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเกมที่เราเล่นอยู่แล้วทุกวันเนี่ยแล้วพอเราได้ยินเสียงตัวเองมันไม่ชินเลยอ่ะ
ขอสักประโยคได้ไหม ไหนขอสักประโยค ภาษาอังกฤษขอภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษอยากฟังไหมครับ ทานโทษ
ทานโทษนะ พวกเธอก็แค่คนสวยๆหล่อๆในชีวิตของฉันเนี่ย ทานโทษที่หล่อขนาดนี้นะ
หล่อจริงไงหล่อจริงไม่เถียง
พูดเองเขินเองอ่ะ
ให้ลองพูดบ้างหน่อยคุณสอนผมหน่อยดิ ทานโทษนะ โอ้ทำไมมันไม่ได้หล่อเหมือนเขาเดี๋ยวไง
พูดภาษาเวียดนามได้ไหมต้องสอนนะดิ ไม่มีอยากให้พูดไหมล่ะ Xin chào Xin chào Xin chào สวัสดีครับ แล้ว พูดถึงเวียดนามเราสองคนกำลังจะไปเวียดนามกันนี่นะ
ใช่แล้วยังไงก็ใครที่ ตามไปก็รอดูนะครับ
ไหนวันที่8มีใครตามไปเวียดนามไหมขอดูมือหน่อย ผมมีเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เยอะอยู่อันนี้อาจจะมีแฟนอินเตอร์ที่ฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องด้วย
ว่าจะให้ยังไงให้พูดภาษาอังกฤษใช่ไหม
โอ้ก็เป็นหน้าที่คุณแล้วล่ะครับผม
อ่ะสวัสดี Hi the fans, how many of the fans are here today? Can I see a show of hands? อ่ะขอเสียง inter fan หน่อย
อะไรนะ รู้เหรออะไร
อ่ะเดี๋ยวขอมือคนไทยหน่อยวันนี้ แล้วขอเสียงทุกคนหน่อยวันนี้ โอ้เยอะจริง
ผมเป็นคน เป็นคนแบงคอก เป็นคนอโศก
ครับ ครับเป็นคนไปเข้าเป็นคนส่ง
ใช่
ยังไงครับ
I'm from Bangkok เป็นคนประเทศกรุงเทพ
ครับ
พูดแล้ว
ครับแล้วผมต้องไปยังไงต่อเนี่ยครับ
นะพูดภาษาไทยให้ฟัง
ขอพูดภาษาไทยให้ฟังหน่อย ไหนที่จัดภาษาไทยสักคนสิ
โอ้ตายแล้วภาษาไทยจริงแล้วผมยังสอบตกอยู่นะครับภาษาไทย ใครท่องกอไก่ฮอนกฮูกได้หน่อยเนี่ยมีไหม
ไหน
ยังมีคนท่องกอไก่ฮอนกฮูกได้เหรอ
ฉันพลาดตั้งแต่ตัวที่3ตัวที่4แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวฝั่งนี้ ไม่ได้มาไกลเนาะ ขอบคุณครับ Thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณม
ไม่คือจะบอกว่าวันนี้ จะเป็นการรวมพลที่แบบ จะรู้สึกงงๆหน่อย เพราะว่า มันไม่ได้มี คือ วันนี้มันจะเป็นการรวมพลที่งงๆหน่อยเพราะว่าเราสองคน เราบอกตรงๆว่าไม่ได้ คือสิ่งที่เตรียมมาพูดเนี่ย พอขึ้นมา fansign ปุ๊บลืมหมดเลย
ลืมหมดเลยเพราะว่าคนเยอะตื่นเต้น
ใช่คือจริงๆแล้วเราตอนแรกเรา expect ว่าคนมันก็จะเยอะระดับหนึ่งแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ซึ่งอันนี้ก็คือ เยอะมากๆจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เสียสละมาเจอกันในวันนี้ ไม่เหนื่อยเนาะ หวังว่าเราสองคนจะทำให้หายเหนื่อยเนาะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอคนเยอะๆอย่างนี้นะครับทุกอีเวนต์เลยนะฮะ
โอ้ก็ แต่ด้วย location ด้วยทุกอย่างวันนี้มันสะดวกไง
สะดวก
ศูนย์สิริกิติ์เป็นที่ที่สะดวกอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อมีใครเห็นโปสเตอร์ LOL ยัง มีใครยังไปดูไหม ต้องเจอกันนะ LOL อ่ะต้องเจอกันแล้วนะ รอดูอยู่นะ
ขา
เมื่อกี้อะไรนะ
เขาบอกว่าพี่บอลขาจับขา ขา
อ๋อพี่ปอนขาพี่ปอน
ขา อาจจะไม่ใช่นะ ไม่ร้อนแล้วเจอทุกคนแล้วหายร้อนเลย
เห็นในไลฟ์กระทู้ยังไม่พออีกเหรอ อยากได้อีกเหรออันนั้นคืออุตส่าห์ใส่หูแมวแล้วนะ เอาอีกเหรอ ไม่ทำอีกแล้วนะ หยอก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 
ไปมันท้อเหรอ ไม่ได้ไม่ได้จุกไม่อยู่ต้องรอจุกก่อนรอตอนรวมตัวกรกฎาคมก่อน
อยากให้เต้นแฟนมันท้อ อุ้ยแต่จุงไม่อยู่จุงไม่อยู่ จุงไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรคุณโซโล่เดี๋ยวได้อยู่แล้วไม่เป็นไร
โอ้โซโล่เดี่ยวโอ้โห
หรือว่าจะเต้นแบบไอ้ Stand By หล่ออะ
แต่ไปหรอคืออะไรอะ
ก็ท่าประจำไปโค้ดอะ
ไปหรอ เพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวไหนขอเต้นให้ดูหน่อย
ยังไงไปคนละรอบคนละรอบ
ขอนิดๆหน่อย ขอนิดๆหน่อย
ของดีต้องนานๆโชว์ทีไง เร็วๆนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นผมเต้นก็ได้นะ
spoil เหรอ spoil แล้วเหรอ
พูดเฉยๆพูดเฉยๆพูดเฉยๆ
อ๋อพูดเฉยๆ
ภูวินเต้นเหรอ ภูวินเต้นให้ดูหรือเปล่า
ให้จะให้ผมเต้นเนี่ยนะ
skill คุณไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ มันจะดีเหรอ เฮ้ยวันนั้นก็เต้นให้ดูแล้วในคลิปที่พี่ปอลงแล้วไง
คุณโชว์อีกรอบได้ไหมเต้นอันนั้นอีกรอบที่ผมลงคลิปอ่ะ
ผมมันจำไม่ได้แล้วไอ้เต้นไงนะ
เต้นไง
คุณให้ผมเต้นแต่คุณยังจำเองไม่ได้เลย
ผมจำได้อยู่ในโตเลยผมเขิน ผมเขิน
ยังไงนะมันยังไงนะ
แต่พี่ลองเต้นที่ผมลง story อะ
เออ
ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า
วันนี้คือแบบรู้เลยว่ามาแบบ
แบบไม่ได้เตรียมเลยวันนี้
ไม่ได้เตรียมจริงๆคือจริงๆแล้ว ก็เตรียมจริงๆแล้วตอนแรกในหัวเตรียมมาว่าแบบ จะมาคุยเรื่องโอเวอร์วอชเนี่ยแหละ
ครับผม
ซึ่งก็ได้ถามทุกคนไปแล้วแล้วก็มาคุยเรื่อง fansign เนี่ยแหละแต่ว่าอย่างที่บอกพอเจอทุกคนเจอจำนวนคนเยอะขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
มันก็ตื้นตันใจนะจริงๆแล้ว ต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ติดตามมาถึง ติดตามเราสองคนมาถึงทุกวันนี้
ผมใช่
พอจำได้นะว่าครั้งที่แล้วงานหนังสือครั้งที่แล้วเนี่ยคนก็เยอะ
คนก็เยอะแต่ยังไม่เยอะขนาด
แต่ยังไม่เยอะขนาดนี้
เดี๋ยวภาพนี้จะอยู่ในความทรงจำพวกเราตลอดไปเลยครับ
ใช่ ไม่มีร้องนะวันนี้งานหนังสือนะ <laughs> ไม่เอาร้องนะวันนี้งานหนังสือนะก็เนี่ยแหละเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหาเราในวันนี้
ขอบคุณครับ
สนุกไหมอะกลัวไม่สนุกอะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยวันเนี้ย เอางี้เดี๋ยวอีเวนต์หน้าเรามาเจอกันนะแล้วเดี๋ยวผมสองคนจะมีอะไรสนุกสนุกให้เราเต็มที่เลยนะ
ได้เลยได้เลย
โอเคนะ
โอเค
โอเคไหมโอเคไหม
ข้างหลังได้ยินไหมครับ
ข้างหลังไม่ได้ยิน กวักแมวกวักแมว ไปเดี๋ยวเราไปหาข้างหลังกันสุดาดีกว่าไป
ได้เลยไปเลย สนุกไหมครับผมสนุกไหมสนุกไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับข้างหลังด้วยข้างหน้าด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ มีคนที่เขาเขินอยู่มาข้างหลังเราไม่รู้จะพูดยังไงเลยเพราะว่าตื่นเต้น
รู้สึกไม่ได้แบบ stage shock หรือว่า stage fright มานานแล้วแบบว่า โห ตอนนี้คือคนเยอะมากๆเลย
ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ ทางข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าด้วยตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย อะไรนะครับ
ใจเย็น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  งั้นถ้าก่อนเราสองคนไปผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ทุกคนเลย เมื่อกี้ที่บอกเลยว่าขึ้นไปคือไม่ได้ยินเสียงตัวเอง อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้อยากรู้คือเป็นแบบนี้น้องภูวินบอกว่าอายุเท่าไหร่นะ โอเค
อายุ14เป็นมากเลยอ่ะ เออ อันนี้ก็
โอ้โห ได้หมด วิดีโอครับ วิดีโอด้วยครับวิดีโอ ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะเรา
โอ้ย เอางี้ ถ้าใจเราอยากทำอะไรมันก็ทำได้หมดแหละ ถ่ายได้ยังอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไว้มาเจอกันอีกนะ
โหไม่ได้ stage ไปแบบนี้มานานมากอะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย